สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุขบอน
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
น้องจักรจันทร์บ่าวคันไส้พี่น้อง มื้อนี้น้องมวยสิพาหลานๆไปไสเฮาก็บ่ฮู้ มาหาเฮ็ดบ่หรือไปไส บ่าวขวัญก็ได้แต่น้ำล้างเพิ่นพี่น้อง อยู่ไห้อยู่หน้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย อ้าสมวยผลสิตกเลยสมวยนี่ เป็นไงพี่น้อง พายุกำลังสิเข้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเที่ยงหน้าน้อยของบ่าวขวัญท่านแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวขวัญก็บ่ได้ออกมา เป็นเดือนแล้วได้นี่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง น้องมวยเพิ่นขุดอีสังนะ
ทำดึงหรอทำจะมาคนตก ป้าเท่านี้เนี่ย สะอาดกัน
ยังบ่าวคันไส้นะ
โอ้คือ
ต้นนี่ยังนะ
เจ้าดิน
ต้นมะถั่วดิน
เขาหา
น้องจักรจันทร์กะหากับเขาเฮียนห้องได้ ห้องได้แหละ
เออ มานั่ง
มหนึ่งบ่าวคันไส้เด้ปสี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้เพิ่นก็สิได้ไปเขาเฮียนอยู่ทีนบ้านนาบ่อได้พี่น้อง ไปบ้านนาบ่อก็สิได้ย่างไปหั่นแหละ รถล่างก็บ่มี น้องจักรจันทร์ก็ได้ เพิ่นขอเงินนำแม่ซื้อรถถีบพี่น้องเอ้ย รถถีบน้อยอยากได้ไป เขาโรงเรียนว่าซั่นขี่ไปโรงเรียนบ้านสิ บ้านสิสว่าง ส่วนบ่าวคันไส้เพิ่น ส่วนน้องจักรจันทร์เพิ่นก็ไปเข้าบ้านนาบ่อ
ลงไปเป็นกำได้มาถึง กล้องสกันเดอร์นี้เด้อ
พ่อแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องจักรจันทร์นี่พ่อเพิ่นไปไสสมวย
ต้องถามจากปากคนเองเนาะ
พ่อไปไสน้องจักรจันทร์
คือพาเราไปทำไปทำงาน
ว่าดังๆ ทำงานหยัง
เรียนเนื้อ
ไปทำงานเลี้ยงงัว
เงินเดือนกับบ่ค่อยดีบ่ได้ดอกเพราะว่า
โควิด
โควิด เงินเดือนก็สิลงเนาะ ก็บ่ฮู้เพ้อๆก็ทำงาน และกินข้าวเราก็บ่ฮู้ ถามคนก็มา
มาเบิ่งนำกันพี่น้องวิธีเก็บหมากถั่วดิน เอิดงามครับ จักรจันทร์ดึง
ตักถูก
มื้อนี้น้องมวยเพิ่นว่างพี่น้องเอ้ยก็เลยชวนหลานๆนั่นแหละ มาเก็บหมากถั่วดิน
ทำผิด ตัวนี้เอ่ยก็ถ้าจะเก็บในมันออก
มาก็มาพร้อมผ้าพร้อมพ้นพี่น้อง
บรรยากาศเป็นดี
มึงไหนกว่าผู้ พ้นกระตกพอพ้น
มันคือหมามันบ่อย่างนั้นนะ หมามันบ่อยากดกคนใดป่าลูกเลย มันขึ้นมันยุ่งมันบ่ได้ขาดบ่ มึงเอากับครับ น้ำเมียดนั่นเด้ถือไปนำตัวได้ขาดไปกินเอ้า อันอันเอาเลย
ส่วนต้นมันพี่น้องต้นกระใบนี่เฮาก็สิเอาให้ผู้แหละผู้อยู่ทางหลังเพิ่นผู้แหละ เพิ่นก็รอท่าอยู่
โอ้ย บ่มี มันชวนเนี่ยมันสิได้อยู่บ่คู่หนึ่ง
ไก่มันมันตอดกินน้องมวย
แม่ ไปกินหมด
ได้ผู้ละเงาผู้ละเงาพี่น้องเอ้ย
บางเงาก็สิบ่มีหมา
หมากถั่วดินกันหมากถั่วดิน ยายบุญรอดเพิ่นปลูกพี่น้อง แต่กับบ่ทันไก่เพิ่น เพื่อบ่ควันออกมาหน้าไก่เฮ็ดเบิดเลย
ลกกองไหวก็ได้ ลกกองไหวไปไหนกันนางคิด
น้องมวยเพิ่นก็สิดึงขึ้นมาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เฮ้ยพาเม็ดเลื่อน เฮ้ย จะแจกมั้ย
โอ้พี่น้องผ้าเหลือม ตาตกใจลี
ญาติไหน เอ้ย
มาฮอนนี่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิได้ปิดคลิปก่อน <laughs> พอผ้ามาแล้วเดี๋ยว พังมึงสุดหนาเลยพี่น้อง ช่วงต่อไป
เมื่อย
หลังจากที่ผ้าเศร้าห้องพี่น้องเอ้ย เราก็มาต่อกันเลย เก็บถั่วดินเช่นเก่าเช่นเคย
พอไปเลยเด้อให้มันเต็มกระตาโลด
น้องจักรจันทร์เบาคันไซ มาสวยน้องมวยเก็บถั่วดิน เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย ฟ้ากระแตกฝนกระตก เหตุให้เฮาถ่ายคลิปไปบ่ได้ วังก่อนน่ะน้อง น้องมวยก็เลยให้พัก กล้องไว้ซะก่อนว่าซั่น บ่าวขวัญก็เลยพักกล้องไป
อีกจังหวะ มันเต็ม
ได้ยินแต่ว่าเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยจักอีสังเต็ม
หัวใจยังไม่เต็ม
หลังจากที่หากันมา โดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิให้เบิ่ง ในกระตา ใกล้เลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิเต็มแล้วเพราะว่าเฮาก็พากัน เร่งมือกันเพราะว่า ผ้าแตกฝนตกพาอยากให้มันเสร็จเร็วๆนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กับฝนก็ยังตกอยู่
ใครสุขดีก็ได้พอมักแป้งหน่อยเด้อ นาน บ่มี
ถึงผ้าแตกยังได้บ่าวขวัญขาดอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ก็สิเสียวกับพวกล้านๆหน่อยหนึ่ง
หวาน หวานมักแป้งหน่อย
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มันจะขจันสี ดึงขึ้น ว่าสิได้หรือบ่ มาลุ้นซอยกันพี่น้อง หอยคือนั่นดึงแท่น้องจัน กำลังเสียนหาลายมันมาสั่น
มันต้องมีวิธีว่าการกิน
อ้าวขอให้พี่น้องเอ้ย
เออตัวนี้เห็นไหม
น้องมวย ส่วนบ่าวคันไส้นี่บ่าวควันว่าสงสัย สิลับเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไก่เอาไปกินหมด
ฟ้ากระแตกพอฟ้าฝนกระตกพอฝน เร่งมือน้องมวย
เล่นอยู่จากบ่าวขวัญนะ เป็นไข่แน่
ใส่น้องจัน
โอ้ยเสียงดังปัดเลย
ว้าพี่น้องเอ้ย ขาวงามอันนี้
ไม่เก็บกิน มันสิบ่ได้กดมืดนี่บ่เลย ไปลบคนกันก่อนบ่
มาฮอนนี่เฮาก็สิพาพวกหลานๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เขาส้นเที่ยงกันละบาดนี้ ฝนตกแห้งขนาด พาฝนบอมน้อยมื้อนี้
ใช่ โอ้ยเมื่อนี้เขาก็ตกกิน
ไปลบผู้แหละเที่ยงนั้นน้อยครับผม
ดูว่าออกไป
ปิ่นมาให้ป้าลุงมึงดูน้องจัน อ๋อพี่น้องเอ้ยถั่วดิน
เอาออกมาเป็นเสียงพี่กัน
จะได้กระเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พี่กัน
คลิปนี้คือว่า น้องหมวยพาหลานมาหาเก็บถั่วดินพี่น้องเอ้ยจะได้กระเพาะกันคลิปหน้าสบายดี